สามเทคนิคที่จะช่วยป้องกันให้คุณไม่เสียรู้แบบเคสที่เป็นเจ้าของเคสผ่อนบ้านนะคะ หลักหมื่นตัดเงินต้นเพียงแค่ ห้า บาท แล้วชาตินี้เมื่อไหร่จะผ่อนหมดนะคะเอามาดูกันค่ะว่าถ้าไม่อยากจะเป็นแบบเคสดังกล่าวนั้น เราจะมีวิธีป้องกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้แพรลินมีคำตอบค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะคะ ในกระบวนการที่เราไปผ่อนบ้านเนี่ย โดยทั่วไปนะคะ เวลาที่เราผ่อนนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าตัวเลขที่เราได้มานะคะ เงินงวดที่เราต้องชำระในแต่ละงวดเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยสองส่วนค่ะ นั่นก็คือเงินต้นและดอกเบี้ยนะคะอ่ะรู้ไว้ตรงนี้ก่อนด้วยนะคะ แล้วก็เวลาที่แบงค์คำนวณนะคะ เงินงวดแต่ละงวดเนี่ยค่ะ ก็เกิดจากการที่คำนวณในส่วนของดอกเบี้ย แล้วก็ความสามารถในการกู้ของคุณ แล้วก็ระยะในการกู้ค่ะ สมมุติว่าแพรลินอายุ สามสิบ ใช่ไหมคะเอ่อระยะเวลาที่แบงค์จะปล่อยกู้สูงสุดก็คือ เจ็ดสิบ ปี ระยะเวลากู้ก็คือได้สูงสุด สี่สิบ ปี ระยะตรงนี้แหละค่ะ จะมาใช้คำนวณในการคำนวณออกมาว่าคุณจะผ่อนออกมาเนี่ยต่องวดเท่าไหร่ แล้วในงวดตรงนั้นก็จะมีเงินต้นและดอกเบี้ยเนาะอ่ะถ้าใครอยากรู้ detail ให้แนะนำไปโหลดแอปพลิเคชัน Financial Calculator ค่ะ ง่ายๆเลย แล้วคุณจะได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยนะคะว่าการคำนวณดอกเบี้ยและเงินต้นเนี่ยเป็นมาอย่างไงนะอ่ะแต่ว่าเรามาดูกันก่อนค่ะ ที่เทคนิคที่แพรลินอยากจะมาฝากวันนี้นะคะว่า สาม เทคนิคนะคะที่จะช่วยทำให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ <laughs> แล้วก็ไม่ตกแบบเจอสถานการณ์เดียวกันกับเคสดังกล่าวนะคะ ที่ผ่อนเงินไปหลักหมื่นตัดเงินต้นเพียงแค่ห้าบาท วิธีป้องกันวิธีแรกเลยนะคะ นั่นก็คือว่าเวลาที่เราจะไปเซ็นสัญญาเงินกู้กับที่ไหนก่อนนะคะ ให้ไปขอตารางงวดเลยค่ะ ถ้าเราไม่รู้จักเข้าแอปพลิเคชันคำนวณเองเนาะให้ขอจากธนาคารได้เลยค่ะ ตารางนี้นะคะ ขอออกมาเลยค่ะ สามร้อยหกสิบ งวดนี้นะคะ ถูกตัดเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยในแต่ละงวดเท่าไหร่นะคะ จะได้เข้าใจกลไกต่างๆนะคะ แต่เห็นตารางนี้บอกก่อนนะคะว่าอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะตกใจตัวเลขนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยมันจะตัดแทบจะทั้งหมดเลยค่ะ เป็นดอกเบี้ยหมดเลยค่ะแล้วมันจะเหลืออยู่นิดหน่อยเองที่เหลือเป็นแค่เงินต้นนะคะ แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไประยะหนึ่งนะคะ ด้วยกระบวนการของการลดต้นลดดอกนะคะ มาเราจะเริ่มเห็นแล้วค่ะว่าการตัดเงินต้นไปเนี่ยมันจะมีปริมาณที่สูงขึ้นนะคะ อันนี้เป็นกลไกธรรมชาตินะคะ แล้วก็เรื่องที่สองค่ะ หลังจากที่ขอตารางมาแล้วนะคะ ถ้ามีความสามารถนะคะ แพรลินแนะนำว่าอย่าผ่อนตามจำนวนที่ธนาคารแจ้งนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เอาเงินไปลงทุนอะไรอย่างอื่นเนาะ แต่ถ้าใครมี option ในการไปลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนมากกว่าก็เอาไปลงทุนก็น่าจะดีกว่า แต่ถ้าใครไม่ได้มีแผนการลงทุน การเอาเงินมาลดดอกเบี้ยตรงนี้ก็น่าจะดีที่สุดค่ะ โดยการที่ถ้าสมมุติว่ามีเงินเท่าไหร่นะคะ สมมติว่าผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ก็ให้โปะเข้าไปค่ะ ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อน หนึ่งหมื่น ก็ผ่อนเป็น หนึ่งหมื่น แล้วก็โปะ หนึ่งพัน บาทแบบนี้ทุกงวด จะช่วยลดดอกเบี้ยบ้านค่ะ ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ลดดอกเบี้ยนะคะ บ้านนะคะ สองล้านบาทสมมุตินะคะ ที่เราซื้อมา สองล้าน พอจบสัญญามันจะกลายเป็น สี่ล้านทันที เพราะมันมีดอกเบี้ยด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆรู้จักผ่อนแล้วก็โปะลงไปนะคะ ตรงนี้มันจะช่วยทุกคนประหยัดดอกเบี้ยได้ค่ะ และถ้าเกิดทำต่อเนื่อง สามถึงห้า ปี เราจะเริ่มเห็นอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงไปแบบนัยยะนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือว่าถ้าช่วงที่เรามีโบนัสออก อย่าลืมโปะเข้าไปนะคะ มันจะช่วยทำให้ตัวเลขยิ่งลดไปได้ และถ้าโปะตอนช่วงแรกๆเนี่ยได้ก็จะยิ่งดีนะ นี่สองข้อแล้วนะคะ ข้อที่สามค่ะ ก็อย่าลืมรีไฟแนนซ์หรือ retention ค่ะ พอครบสามปีเมื่อไหร่นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมวางแผนเลยค่ะ ว่าจะอยู่กับธนาคารเดิมหรือจะย้ายค่ายนะคะ ตรงนี้ไม่อย่างนั้นแล้วเพื่อนๆถ้าไม่ทำเรื่องของ รีไฟแนนซ์ หรือ retention นะคะ จะโดนเรื่องของดอกเบี้ยลอยตัว ซึ่งตอนนี้ดอกเบี้ยเราก็อยู่ในช่วงขาขึ้นด้วย ถ้าเราไม่ทำตรงนี้นะคะ กลายเป็นว่าเสียค่ารู้ตรงนี้หลักหมื่นเลยค่ะ ซึ่งแพรรินก็เคยพลาดมาแล้วนะคะ คือยุ่งมากตอนช่วงนั้นกำลังคลอดน้องออกมาค่ะ ก็เลยไม่ได้มีแบบเวลาไปปรับตรงนี้ ปรากฏว่าเสียค่าโง่ตรงนี้ไปนะคะ หลักหมื่นเลยนะ ดังนั้นแล้วใครที่วางแผนดีๆอย่าลืม alert ดีๆนะคะ ครบสามปีปุ๊บเตรียมวางแผนเลยค่ะ ก็จะทำให้คุณนะคะ สามเทคนิคนี้จะไม่ทำให้คุณเนี่ยตกเป็นเหยื่อนะคะ แล้วก็ไม่พลาดแบบเคสที่กำลังเป็นข่าวในตอนนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือความหวังดีจากแพรรินนะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็ได้สาระดีๆกันไปนะคะ ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆด้านการลงทุนอสังหา แล้วก็การลงทุนด้านการเงินกับแพรรินนะคะ อาจารย์พิเศษด้านการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่มอกรุงเทพ แล้วก็เจ้าของสถาบันสอนอสังหา เอฟ ดี เอ ที่การันตีมีผู้เรียนมากกว่า สี่พัน คนค่ะ